ปฏิบัติตามความคิดความเห็นของตัวเอง ความคิดความเห็นของคนอื่น ก็คนอื่นยังหลงอยู่ ยังมีทุกข์อยู่ เชื่อความคิดตัวเองได้ไหม ไม่ได้ เชื่อความคิดของคนอื่นได้ไหม ถ้าเป็นความคิดของพระพุทธเจ้าเชื่อได้ไหม แล้วท่านก็เอามาสอนเราเนี่ย ท่านรู้ด้วยญาณใช่ไหม รู้ด้วยญาณนะ ไม่มีใครสอนนะพระเจ้าในชาติที่พระองค์จะตรัสรู้นี่ ไม่มีใครสอนหรอก ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง สัมมาสัมโพธิญาณ สัพพัญญุตญาณ สรุปแล้ว รูปกับนาม ขันธ์ห้าที่ประกอบเป็นเราเนี่ย รูปก็เกิดดับเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เวทนา สุขทุกข์เฉยๆก็เกิดดับเปลี่ยนแปลง ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ตลอดไป เพราะนั้นเราอย่าไปกลัวทุกข์นะ มีคนหนึ่งนะ เขาอยู่ที่กรุงเทพอะ เขาทุกข์มาก เขาว่า เออ ทุกข์มาก เหมือนพวกเราที่ตอบก็ทุกข์เหมือนกัน ใช่ไหม ที่กรุงเทพก็ทุกข์เหมือนกัน ฝรั่งทุกข์ไหม ทุกข์ ทุกข์จนอยู่ต่างประเทศบินมาที่เมืองไทย ยิ่งกว่านั้นนะ มันมีฝรั่งคนหนึ่งมา ตรงมาเมืองไทยเลย อยากมาหาความจริง เขาบอกว่า พ่อแม่เขาตาย แล้วทุกข์มาก พอเขาพูดอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจคำสอนของเจ้าเนี่ย ก็น่าสงสารจริงไหม เพราะเขาไม่รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา พอมีคนเกิดปั๊บ สามารถบอกได้ไหมว่าสุดท้ายต้องตาย ต้องสบายๆเลยเนาะ ถ้ามีคนมารักเราเนี่ย คิดว่าเขาจะรักเราตลอดไปไหม โอ้ ตอบเต็มปากเต็มคำเลย ไม่หมดเลยนะเนี่ย แสดงว่าเคยโดนมาแล้วเนี่ย <laughs> โดนหลอกมาแล้ว แต่ก็พอใจให้เขาหลอกอยู่นะ <laughs> เพราะมัน พอคิดว่าเขาจะรักเราตลอดไปไงใช่ไหม แต่จริงๆเขาอาจจะรักจริงๆนะตอนนั้นใช่ไหม ตอนหลังมามัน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  พอไปถึงจุดหนึ่งก็เริ่มเบื่อที <laughs> ถ้าเป็นอาตมาอาตมาก็เบื่อนะ เลยเลยดีใจอยู่ว่า โอ้ ดีใจว่าตัวเองโชคดีไม่ได้แต่งงาน พอแต่งงานก็จะเป็นเหมือนกันนะ เบื่อตัวเองด้วย เดี๋ยวก็ชอบคนนั้น ชอบคนนี้ เออ ขนาดยังไม่ได้แต่งงานนะ เออ คนนี้ พอจีบกันไปจีบกันมา เริ่มเบื่ออีกแล้ว เห็นคนใหม่ จะเอาอีกแล้ว คนใหม่แล้ว เออ คนเก่าก็ยังอยู่ด้วยนะ อันนี้ตัวเอง เออ ถ้าคนอื่นล่ะ จะเหมือนกันไหม เน่ ตอบเหมือนกันนะ แต่ถ้าได้ปฏิบัติตามพระเจ้าพอรู้ความจริงแล้วเนี่ย ถ้ามันเข้าใจธรรมะของเจ้าจริงๆแล้วเห็นแจ้งด้วยจิตนะ ต้องเห็นแจ้งเลยนะ ต้องเน้นตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเข้าใจเฉยๆนะ เข้าใจแล้วปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็ ตอนแรกจิตของคนเรามันเร็ว กระทบอารมณ์มันจะไหลไปกับอารมณ์ใช่ไหม ถ้าใครมีสติ สติต่อเนื่อง สติคุมจิตให้ต่อเนื่อง หรือว่า อ้าว สติอยู่กับอารมณ์เดียวก่อนก็ได้ อ้าว มันสงบ แล้วก็ฝึกให้มันตามดูกายเวทนาจิตธรรม หรือสติปัฏฐานสี่ จนมันเป็นกลางตั้งมั่นขึ้นมา ต้อง จิตต้องเป็นกลางด้วย นิ่งด้วย นิ่งด้วย เป็นกลางด้วย มีกำลังพอด้วย อะไรกระทบรู้ด้วย นี่เรียกว่าตั้งมั่น เป็นกลางตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสติ มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ จนจิตนิ่ง เป็นกลางตั้งมั่น อะไรเกิดขึ้นรู้หมด มันก็จะเห็นความจริงเหล่านี้ ว่าในร่างกายเราเกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จิตก็เหมือนกัน เปลี่ยนแปลงเกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อนิจจังทุกขังอนัตตา มันจะวางสิ่งเหล่านี้ มันเห็นแจ้งในขณะปฏิบัติ ในจิต จิตนะมันเห็นนะ มันเห็นเองอะ ตัวจิตเห็นเองเลยนะ เห็นเอง รู้ว่าเกิดดับตลอดเวลา จนเกิดกับดับนี่อยู่ด้วยกันเลย ยึดอะไรไม่ได้เลย ปล่อยเลย ปล่อยเองด้วย รู้เอง เห็นเอง ปล่อยเอง เกิดเอง ดับเอง จิตสรุปทันทีเลยว่าไม่มีเราจริงๆ จิตก็จะวางจิตด้วย ทิ้งจิต ปล่อยจิต ไม่ยึดจิตว่าเป็นเรา ถ้าใครเข้าถึงตรงนี้เนี่ยว่าเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า ยึดอะไรไม่ได้เลย มัน มันรู้ข้างในจิต แต่มันทะลุออกไปข้างนอก เข้าใจโลก เข้าใจธรรมไปเลย เพราะฉะนั้น ธรรมะของพระเจ้าจึงประเสริฐ มันจะประเสริฐก็ด้วยการปฏิบัตินะ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ประเสริฐ ว่าจะเล่าเรื่องอื่นก็เลยไม่เล่าแล้ว เพราะว่ามัน มัน มันเข้ามาถึงจุดของมันแล้ว เนาะ เออ ทีนี้ก่อนจะกลับนี่มันเหลืออีกสิบนาทีนี่ที่กำหนดไว้ให้ นะก็จะให้ ให้ปฏิบัติบูชาเพราะเมื่อกี้มาได้ยินอยู่ว่าปฏิบัติบูชากันเนาะ ปฏิบัติบูชาก็คือ เข้ามาดูว่าตอนนี้จิตเราอยู่ยังไง จิตของเรามันอยู่ยังไง มันดูอะไรอยู่ ดูแล้วมันใช่เราไหม เพราะที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยสรุปว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเลย เพราะห้าสิ่งเนี่ยกายก็ รูปนี่ก็ เกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เวทนาเกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สัญญาเกิดดับเปลี่ยนแปลงสังขารเกิดดับเปลี่ยนแปลงวิญญาณ รู้อารมณ์แล้วก็ดับรู้อารมณ์ก็ดับอยู่เงี้ยเกิดดับอยู่เงี้ย จิตมันจะรวมเข้าไปเป็นจิต ไปสรุปจิตก็เกิดดับ เห็นด้วยจิตข้างในนี่แหละจิตเห็นจิตอ่ะ เกิดดับตลอดเวลาเลย วิญญาณก็เกิดดับ อะไรอะไรก็เกิดดับหมดเลย แค่เห็นขันธ์ห้าว่ามันเกิดและดับไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ไม่ว่าจิตมันจะมองอะไรไป ในโลกของเราเนี่ย แบบเดียวกันหมดเลย ตอนอัญญาโกณฑัญญะท่านบรรลุธรรมครั้งแรก ท่านพูดว่าอย่างไงในจิตของท่านท่านพูดว่าไง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น เป็นธรรมดา ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ตอนนั้นจิตมันรู้จริงๆแจ้งจริงๆนะชัดจริงๆเลย เรียกว่าบรรลุพระโสดาบันเลยปิดประตูอบายภูมิได้เลย พระเจ้าก็รู้ อัญญาสิวัตโพโกณทัญโญ โกณทัญญะรู้แล้วหนอ รู้ก็คือรู้ความจริงอันนี้ ว่าสรรพสิ่งในโลกเรา เกิดแล้วต้องดับ หรือจะเรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ได้ แต่มันต้องเข้าไปถึงจิตด้วยนะ ทะลุเข้าไปในจิตเลยอะ รู้ด้วยจิตตัวเองเลย การรู้ด้วยจิตนี้ก็เรียกว่าญาณ ญาณก็คือปฏิบัติตามพระเจ้าแล้วมันธรรมะมันมาห้อมล้อมจิตจิตมีคุณสมบัติมีธรรมะเข้ามาเป็นคุณสมบัติของจิตแล้วก็เห็นแจ้งความจริง ตามนั้นรู้ว่ามันยึดอะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไร เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ถ้าถึงที่สุดของมันแจ้งชัดจริงๆก็คือมันก็จะไม่ยึดอะไรเลย ถ้ายึดแล้วทุกข์ไหม ตัวยึดนี่แหละทำให้ทุกข์ สิ้นยึดก็สิ้นทุกข์ ตัวยึดเรียกว่าอุปทานก็ได้ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรก็จบแล้ว ชีวิตเนี่ย พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอน อาบูชาพระพุทธเจ้านะ ไม่ยึดอะไรเรารู้แล้วว่ามันไม่ยึดนี่แหละมันถึงจะถึงที่สุดของทุกข์ได้ ลองทำเหมือนกับว่าเรารู้แล้วร่างกายไม่ใช่เราสุดท้ายมันต้องตาย พูดเมื่อไหร่ก็ต้องพูดคำเดิมนี่แหละรูปเป็นธรรมชาติที่ต้องแตกดับเสื่อมสิ้นสลายไป ด้วยสิ่งที่เป็นข้าศึกศัตรูต่อมันเช่นร้อนมากๆหนาวมากๆเย็นมากๆหิวมากๆกระหายมากๆถูกยิงถูกแทงถูกฟัน ถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย เจออุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บ สุดท้ายก็หรือแม่งแก่ตายเลย ตายลูกเดียวเลย อีกร้อยปีมาเกิดอีกหมื่นปีล้านปีแสนปีล้านปีมาเกิดอีกก็ต้องตาย แต่จิตนี่ตายไม่เป็นอ่า จิตตายไม่เป็นนะนอกจากถึงนิพพานแล้วมันดับนะ จิตจริงๆตายไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตาย เคยไปสอนคนไข้ เขาป่วย สอนคนไข้ พอดีเขาออกจากโรงพยาบาลป่วยตั้ง ร่วมเดือนมั้งเขาก็เลยนิมนต์ไปฉันที่บ้านเขา โยมนี่ป่วยกายหรือป่วยจิตอ่ะ ถามเขาอย่างนี้นะ เขาป่วยกาย แล้วจิตป่วยไหม เขาก็นึก เออโยมต้องยอมรับนะว่าป่วยแต่กายนะจิตอย่าป่วยนะ ตั้งแต่วันนั้นมาเวลาเขาป่วยเขาบอกคนอื่นเลยว่า เขาจำอยู่คำเดียวอ่ะเออ ว่าป่วยแต่กายจิตไม่ป่วยนะ เพราะเวลาเขาป่วย ตอนหลังๆเนี่ยครั้งหลังเพราะเขาแก่มาอายุมากแล้ว ใครไปเยี่ยมเขาบอกป่วยแต่กายจิตไม่ป่วยจิตเขาสบายเลย โอ้แค่ได้หลักแค่นี้เขาก็ไปแบบสบายๆนะ ไม่มีทุกข์ แต่ตอนข้างใน ไม่รู้ตอนตายเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าเวลาคนไปเยี่ยม ทุกคนสบายใจเลยเพราะเขาบอกเขาเขาป่วยแต่กายใจเขาไม่ได้ป่วย เล่าค้างไว้นิดหนึ่งก็คือคือเดี๋ยวนี้สมองมันมันมันเสื่อมเสื่อมอ่ะ มันเสื่อมเสื่อมมันความจำก็ไม่ค่อยดี การทรงตัวก็ไม่ค่อยดีคือสมองมันมัน มันค่อนข้างเสื่อมอ่ะ คือหมอสมองเขาบอกหมอที่เกี่ยวกับระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ย ว่าเวลาแสดงธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องได้นึก ออกช้าๆนิดนึงแล้วก็ นึกบางทีก็หายไปเดี๋ยวก็กลับมาบางทีก็ รู้ตัวว่าเอ้ยพูดค้างไว้ทำไม เนี่ยไม่ต่อให้มันจบเดี๋ยวมันค้างคาอยู่ในจิตใจมันก็เอาเอามาพูดมาต่อคนคือคนหนึ่งอ่ะ เขามีทุกข์มาก แต่เมื่อเขามีทุกข์เขาก็ มาปฏิบัติธรรม ไปเจอกันครั้งแรก เขาก็ถามปัญหาว่า เขาเนี่ยเกลียดคนคนหนึ่ง เกลียดมาก เขาปฏิบัติธรรมแล้วก็เห็นอยู่ตัวเกลียดตัวรังเกียจตัวชิงชังตัวโกรธเคืองพยาบาทอะไรเนี่ย มันมีอยู่ตลอดแต่เขาเห็นมันอยู่ แล้วเราก็ถามว่าแล้วโยมอยากให้มันดับไหมอยากให้มันดับ พออยากให้มันดับปุ๊บมันจะไม่ดับแล้วพอเราอยากมันมีเราละ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีใหม่บอกเขาบอกว่าคราวนี้ดูเฉยๆมันมาดูเฉยๆแล้วก็บอกมันเลยว่าอย่าดับนะ คำว่าอย่าดับนะนี่หมายว่าผู้ดูเนี่ย มันรู้แล้ว ว่าไอ้ตัวที่ มันทุกข์น่ะ มันไม่ใช่เรามันเป็นแค่สิ่งถูกดู แต่จิตต้องมีกำลังพอนะถึงเห็นนะ เพราะฉะนั้นคนที่จิตไม่มีกำลังมันไม่เห็น ก็ต้องปฏิบัติไปก่อนนะคือมันมีสองส่วนเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นกำลัง ทำให้จิตตั้งมั่นจึงจะเห็นความจริงแจ่มแจ้ง เห็นความจริง เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงนี่เขาเรียกวิปัสสนา ส่วนที่เป็นกำลังเนี่ย ก็เป็นเป็นส่วนที่เป็นกำลังเป็นส่วนสมถะ สมถะวิปัสสนาจึงคู่กันตลอด เราบอกว่า ถ้ามันมาเมื่อไหร่ให้ดูมันแล้วก็บอกมันว่าอย่าดับนะ พอไปครั้งที่สอง เขารีบมาหาอีกเขาบอกว่ารายงานผลที่เขาไปทำ หลวงพ่อบอกว่า ให้หนูดูมันแล้วก็บอกมันว่าอย่าดับนะ หนูพูดสามครั้งมันดับไปเลย แล้วไม่กลับมาอีก อย่าไปทำกลัวนะอย่าไปหงอมันนะไอ้ตัวทุกข์นี่นะ เออ ท้ามันเลย อย่าดับนะ แล้วทำใจเฉยๆเลยนะอย่าดับนะ ดูด้วย ถ้าใครทำได้อย่างนี้โอ้ยสบายเลยนะ เพราะมันต้องดับแน่นอน มันเกิดเพื่อจะดับทุกอย่างเกิดเพื่อจะดับทั้งนั้น ขันธ์ห้าเนี่ย ทุกขันธ์เกิดดับหมด ของเกิดดับทั้งห้าอย่างมารวมกัน แล้วก็เป็นภาพ เป็นภาพในใจของเรา หน้าตาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แต่ให้รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดดับมารวมกัน มันจึงไม่มีอะไรเป็นเรา เป็นของชั่วคราวทั้งหมด เพราะฉะนั้นบูชาพระเจ้าสูงสุด เลยก็ต้องเห็นว่าขันธ์ห้านี่แหละ มันไม่ใช่เราจริง มันมีแต่ของเกิดดับมารวมกัน เกิดกับดับเท่านั้นเอง เรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเห็นว่ามันเกิดดับนี่จิตก็ยึดไม่ได้ มันก็คลายออก คลายออก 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 หมดความยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ ก็พ้นทุกข์เมื่อนั้น หรือเรียกว่าถึงนิพพานก็ได้ ไม่มีทุกข์ในจิต พ้นบูชาสูงสุดเลย ก็คือสัญญากับตัวเองจะพยายามไม่ยึดอะไร ไม่ยึดอะไร มันยึดอยู่ก็ทำความเข้าใจมัน ทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็จะรู้ว่ามันยึดไม่ได้ มันต้องเกิดดับ มันต้องเปลี่ยนแปลงของมันไป บังคับบัญชามันไม่ได้ ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเอง มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเอง มันจึงไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นเราได้ เพราะนั้นเส้นอันนี้คือเส้นทาง หรือข้อปฏิบัติ เพื่อให้ถึงความจริงสูงสุด เพราะฉะนั้นใครได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จึงถือว่ามีบารมีหรือว่ามีบุญมากๆ โชคดีมากๆ ได้พบสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ในชีวิตของเรา แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่า พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์ก็สงสัยเหมือนกันว่าเราไม่มีอาจารย์นะ เราจะเคารพใครนะ ท่านก็พิจารณาอ๋อเรา เพราะเราพบความจริงความจริงก็คือพระธรรมนั่นเอง ความจริงนี่แหละคือพระธรรม ทำให้พระองค์ตรัสรู้ พ้นจากทุกข์ได้ พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นได้ พระองค์จึงประกาศว่าพระองค์ เคารพธรรม ธรรมเท่านั้นที่ประเสริฐที่สุด ไม่ว่าโลกนี้โลกหน้าโลกไหน ธรรมะเท่านั้นประเสริฐสุด แล้วพระเจ้าก็รับรองว่าการปฏิบัติบูชานี่แหละเป็นการปฏิบัติ ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าก็สูงสุดแล้วปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า การปฏิบัติบูชาก็สูงสุดเนี่ย เพราะฉะนั้นทั้งผู้จัด ผู้ที่ช่วยกันจัด ขึ้นมา มีเจตนา ให้ญาติโยมทั้งหลาย รวมทั้ง บรรพชิตได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย จึงเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นสิ่งที่ ถ้าเป็นบุญกับบุญอย่างแท้จริงที่พระเจ้าพูด การปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาที่แท้จริง